จะมารีวิวหนังนักสืบนะครับ ที่มีชื่อว่า The Pale Blue Eye นั่นเองครับผม ซึ่งเป็นหนังนักสืบเรื่องแรกของปีนี้เลยครับที่ผมได้ดูนะ แล้วก็โอ้โห มันทำออกมาได้ค่อนข้างดีครับ มีส่วนที่ดีและส่วนที่ น่าผิดหวังพอสมควรนะครับ โดยที่หนังนักสืบเรื่องนี้นะครับ ผมสารภาพก่อนเลยว่า ไอ้คนร้ายที่ผมเดาไว้อะ มันเอาเข้าจริงเว้ย เสือกไม่ใช่วะ แบบ ตัวทุกทีนะครับ ช่วงหลังๆนี่ผมจะเดาคนร้ายถูกเลยนะแบบหนังนักสืบเนี่ยอย่างไอ อะไรนะ Glass Onion ผมก็เดาได้ Wednesday ก็เดาได้ แต่ตอนนี้ เดาได้แต่ว่า เหมือนกับว่าหนังเนี่ย มันไม่ได้พาให้เราตอนมาเฉลยนะมันไม่ได้พาให้เราไปแบบไปตามสิ่งที่เราเดาไง พอมาพินิจพิจารณาดูแล้วนะครับ ว่ากันตามตรงก็คือว่า คนร้ายที่มันเฉลยมานี่ มันเหมือนกับมันจะเสกขึ้นมาแบบดื้อๆโดยที่ไม่ทิ้งเบาะแสให้เราเลยนะครับ มันทิ้งเบาะแสไว้อยู่แต่ว่ามันก็ทิ้งเบาะแสแบบชนิดที่เรียกว่าโอ้อย่างนี้กูทำเองก็ได้เว้ยอะไรประมาณนี้ ก็คือมันแบบเป็นคนร้ายที่อยากจะเสกมาก็เสกมาดื้อๆเลยอะไรประมาณนี้ครับแบบผมก็ไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่นะสำหรับหนังเรื่องนี้แต่ว่าหลักการสืบสวนสิ่งเดียวที่ประทับใจของหนังเรื่องนี้นะครับผมชอบตรงที่ว่า มันสืบสวนได้ มันเว้ย ช่วงครึ่งแรกนี่มันมาก สืบสวนแบบโอ้โหตุ๊บเป็นตุเป็นตะเลยโอ้มันต้องเป็นอย่างนี้นะมันจะต้องไปซ้ายไปขวาอะไรประมาณนี้นะครับแบบโอ้โหมันมากช่วงแรก พอช่วงกลางๆเรื่องเริ่มอืดอืดจริงๆนะอืดมากแบบชวนจะง่วงหลายรอบแล้วครับแบบตอนนี้ที่ว่าเอ้ยอะไรวะ แล้วมันจะวนเวียนมากับไอ้เรื่องนี้ทำไมเอะอะไรก็โอ้ปาภูมิหลังพระเอกเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ภูมิหลังไอ้นี่เป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ไอ้นี่ไปปาร์ตี้รู้อะไรประมาณนี้ครับแบบมันชวนง่วงครับช่วงกลางๆเรื่องจนถึงเกิดท้ายๆเรื่องอ่ะ นั่นมันก็แบบเปิดปริศนาใหม่มาเรื่อยๆแล้วมันก็แบบตัดจบแบบรวดลัดเลยนะครับแล้วมันก็ตัดจบแบบไม่ได้ทิ้งเบาะแสอะไรให้เราเลยนะครับว่าเฮ้ยเดี๋ยว มึงมาตอนจบอย่างนี้เลยเหรออะไรประมาณนี้ผมทำให้ผมไม่ค่อยจะชอบเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับ ถามว่าหนังมันหักมุมไหมหักมุมชิบหายเลยครับแต่ว่า มันก็เป็นการหักมุมแบบที่ว่า กันตามตรงนะ จะบอกว่ารับไม่ได้มันก็ไม่เชิงขนาดนั้นนะครับเพราะว่า มันไม่ได้เบาะแสอะไรผมเลยไงแบบฮะ มันไม่ได้ชวนเราที่คิดไปในทิศทางนี้เลยจนกระทั่งมันมาแบบเฉลยตอนจบมันถึงให้เรารู้ว่ามันเป็นในทิศทางนี้ ก็คือแบบระหว่างทางเรื่องอ่ะแบบไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ ก็ว่ากันตามตรงหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังนักสืบที่ แรกๆเหมือนจะดีแต่ตอนจบค่อนข้างที่จะน่าผิดหวังพอสมควรนะครับสำหรับผมนะ ถ้าเกิดว่า เทียบกับไอ้ Glass Onion เรื่องก่อนหน้าของ Netflix ไอ้ Glass Onion ดูหนุกกว่านะครับ แต่ว่าไอ้นั่นนี่มันก็แบบไม่ได้ดีขนาดไอ้ Glass Onion นะครับ ถ้าดีหน่อยมันต้อง Enola Holmes สำหรับผมนะถ้าดีหน่อยมันต้อง Enola Holmes ภาค 2 นะ อย่าดูภาคหนึ่งไม่อันนั้นครับ แต่ภาค 2 นี่สนุกมาก Enola Holmes นะครับ ส่วนเรื่องนี้นะครับ โอ้ หากใครที่แบบมีภูมิคุ้มกันอ่อนประเภทแบบว่าชวนง่วงอะไรประมาณนี้ก็อาจจะหลับไปเลยนะครับ ซึ่งผมก็เตือนก่อนนะแบบสติดีๆหน่อยนะครับ อาจจะหลับได้นะสำหรับเรื่องนี้ แล้วก็ ใครที่แบบ อาจจะติดใจกับเสียงพากย์คริสเตียนเบลนะครับ แต่ที่จริงพี่แกก็ใช้คนพากย์ก็ดีอยู่แล้วนะ แต่ว่าพากย์พอมาอยู่ในหนังเรื่องนี้ที่มันดูหม่นน่ะ ดูแบบโทนมืดๆ แล้วเจอเสียงพากย์พี่แกเข้าไป โอ้โห ยิ่งแล้วเข้าไปใหญ่นะครับ แบบ แบบม่นๆนะเรื่องนี้ ซึ่งตัวเอกผมบอกได้เลยมันไม่ใช่คริสเตียนเบลนะครับ ตัวเอกคือไอเอ็ดการ์เอเลนโพ เรื่องนี้ครับผมว้าวมากเลยแบบ ตอนแรกผมรู้มานะครับว่าเรื่องนี้ดิมันแบบ based on มาจากชีวประวัติของเอ็ดการ์เอเลนโพแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบตรง 100%นะ บอกไว้ก่อน ก็คือหยิบยกชีวประวัติบางส่วนของเอ็ดการ์เอเลนโพครับมาเขียน และคนเขียนนี่ก็ไม่ใช่เอ็ดการ์เอเลนโพด้วยนะ ซึ่งตัวเอกของเรื่องนี้ครับคือไอเอ็ดการ์เอเลนโพส่วนพี่คริสเตียนเบลของเราอ่ะตัวประกอบแบบ ตัวประกอบจริงๆอ่ะไอ ตัวเอกคือเอ็ดการ์เอเลนโพครับซึ่งแบบพอได้ยินว่าเอ็ดการ์เอเลนโพจะอยู่ในฉากนี้ด้วยโอ้โหว้าวมากเฮ้ย เอ็ดการ์เอเลนโพอย่างนี้เหรอแล้วผมบอกได้เลย casting นักแสดงออกมาได้ดีมากครับที่เป็นเอ็ดการ์เอเลนโพดิ นะครับ ก็สำหรับเอ็ดการ์เอเลนโพน่าจะเป็นส่วนดีเดียวของหนังนะกับช่วงครึ่งแรกของหนังที่โอ้หนุกมาก แต่ว่าพอมันเฉลยเท่านั้นแหละเอ้ย แบบ เฉลยอย่างนี้ผมไม่ว่านะแต่ว่ามันไม่ได้ให้เบาะแสอะไรผมมาเลยอะ แล้วจู่ๆมันก็เสกเบาะแสขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกแปลกๆนะครับอ่ะไม่เป็นไร สำหรับ <coughs> เรื่องนี้นะครับผมให้ คะแนนอยู่ที่ 6.5 เต็ม 10 ครับผม